สวัสดีครับ เพื่อนๆนักแบดทุกท่านครับ วันนี้เรา จะมาพูดคุยกันเนี่ยผมเอาหัวข้อว่าการระบาดรอบสองของโควิด สิบเก้า ทำไมถึง มีการระบาดรอบสองของเชื้อโควิด สิบเก้า เราได้ยินข่าวทาง สื่อสารมวลชนเนี่ยไม่ว่าทางไหนเนี่ย เราจะได้ยินข่าวว่าประเทศ ญี่ปุ่น โดยเฉพาะฮอกไกโดเนี่ย ได้มีการคลายล็อกดาวน์ลง หลังจากที่มีผู้ติดเชื้อเนี่ยน้อยลง น้อยลงเยอะเลยนะครับ ปรากฏว่า หลังจากที่มีการคลายล็อกดาวน์ลงเนี่ย เชื้อผู้ติดเชื้อเนี่ยได้เพิ่มกระโดดขึ้น เราก็ไม่รู้ว่าเชื้อเนี่ยมันมาจากไหนเราไม่สามารถหาคำตอบได้ว่าเอาทำไมคลายล็อกดาวน์เสร็จแล้วเชื้อมันเพิ่มขึ้น ประเทศไทยเราเนี่ย ก็ได้ ประสบการณ์จากประเทศจีนที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเราคลายล็อกดาวน์ที่เมืองอู่ฮั่น ไม่ใช่เราอะนะประเทศจีนเนี่ยได้คลายล็อกดาวน์ที่อู่ฮั่น แล้วก็มีภาพตามสื่อต่างๆเนี่ย มีประชาชนเนี่ยแห่ออกมาท่องเที่ยวออกมาตามท้องถนนเนี่ยใช้ชีวิต เกือบเหมือนปกติละ ก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ย ผู้ติดเชื้อโควิดเนี่ย เพิ่มขึ้น สิงคโปร์ มีผู้ติดเชื้อรอบสองเนี่ย เยอะขึ้นแล้วก็ มีจำนวนมากกว่าครั้งแรก เนี่ยแหละคือความพิเศษของไวรัสโคโรนา ที่ เราอ่ะไม่รู้ว่านิสัยของเขาอ่ะ มันเป็นยังไง วิธีการแพร่กระจายเนี่ยเรารู้แล้วว่ามาจากการจาม การสัมผัส เมื่อ เชื้อ ออกมาจากการจามหรือ ติดที่มือของผู้ติดเชื้อเนี่ยแล้วเอามาวางบนโต๊ะอาหารโต๊ะกับข้าวร้านอาหารต่างๆเนี่ย แล้วเราก็ไปสัมผัสแล้วเราก็เอามาเข้าปากเข้าจมูกเข้าตาเราเนี่ย มันเข้าทางสามทางเนี่ยเราก็ติดง่ายๆการจามและการฟุ้งกระจายของ เชื้อโควิดก็จะฟุ้งกระจายในอากาศได้นานๆข้อมูลนี้เรารู้กันละเรารับรู้กันทุกคนละ มาตรการการงดจำหน่ายสุราเนี่ย มันเป็นมาตรการที่เกี่ยวเนื่องกับการติดเชื้อ บาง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 คนนะพูดตลกว่า ไอเชื้อโควิดมันกลัวแอลกอฮอล์ก็ต้องกินสุราดื่มแอลกอฮอล์มันจะฆ่าได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป กันระเหยกันมันแอลกอฮอล์ระเหยอีกแล้วก็สัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เวลาเราเทเทระหว่างทางเทลงมาที่มือเนี่ย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พอดีแต่ถ้าเราแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เทมาที่มือมันเหลือ หกสิบเก้า มันก็ฆ่าไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันฆ่าไม่ได้ ก็ถ้าซื้อแอลกอฮอล์ก็เผื่อสักเจ็ดสิบห้าก็ได้เผื่อหน่อยๆแต่แอลกอฮอล์ในสุรามัน สามสิบห้า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฆ่าเชื้อไม่ได้หรอก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราแบบต้องผสมด้วยนะต้องผสม น้ำผสมโซดาอะไรเนี่ยมันก็ไม่สามารถฆ่าได้ก็คือเราก็พูดให้มันคลายเครียดอะเนาะ รายการที่รัฐบาลงดขายเหล้าขายสุราเนี่ยมันก็มีผล เพราะว่า ในการดื่มสุราเราก็อยู่ในวงแคบๆใกล้ๆกันเนาะ การพูดคุยกันเนี่ย น้ำลายเราอะ พุ่งออกไปเนี่ยสามฟุตเราก็ตีเป็นหนึ่งเมตรแต่ รัฐบาลให้ห่างกันสักสองเมตรเนี่ยให้มันแบบ มั่นใจขึ้นว่าโอกาสติดมันจะน้อยลงอะแต่การดื่มเหล้าเราล้อมวงเรานั่งโต๊ะในอยู่ในผับ เชื้อที่แพร่ระบาดในช่วงแรกๆเนี่ยก็มาจากผับ เยอะมากเลย ก็มาตรการสุราก็มีผลกระทบต่อคนที่ นิยมใน สุราในแอลกอฮอล์ แต่คนที่ไม่ดื่มก็ไม่มีผลกระทบอะไร ก็อดทนรอหน่อยนะเขาก็เปิดช่องว่างให้ซื้อเก็บตุนไว้ละก็ตุนไว้นะครับเดี๋ยวเขาคง มีช่องว่างให้ตุนอีกแหละเพราะว่า นายทุนที่อยู่เบื้องหลัง รัฐบาลเนี่ย ก็ ขายสุราอยู่ขายเหล้าขายอะไรอยู่ ถ้าปิดอย่างนี้ไปเนี่ยโรงงานเขาก็เดือดร้อนนะครับ ก็วันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ถึงไม่คลายล็อกดาวน์สักทีนะอยากดื่มสุรากันละหลังบางคนก็ว่าอยากดื่มสุรากันละ บางคนก็ว่าชาวบ้านเดือดร้อนนะ ไม่ได้ขายอะไรเลยเนี่ยแต่เขาก็ปลดปล่อยไอ้คลายมาตรการแล้วนะฮะตลาดนัดก็เปิดได้ละ ร้านอาหารก็เข้าไปนั่งได้ละ แต่ทางที่ดีก็ซื้อกลับบ้านดีกว่า เรามาดูก่อนว่าทำไมถึงแบบคนในประเทศไทยเราไม่ค่อยติดกันละติดวันละคนสองคนอย่างเงี้ยก็ยังล็อกดาวน์อยู่เหรอทำไมแบบ รัฐบาลไม่แก้ปัญหา ให้มันรวดเร็วเลยอ่ะก็พอคนไม่ติดแล้วเราก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้ไหมอ่ะเอ้าทำไมรัฐบาลไม่คิดเหมือนเราอ่ะ ทำไมคนในรัฐบาลเนี่ย มีความรู้ความสามารถทำไมเขาไม่คิดเหมือนเราอ่ะชาวบ้านอ่ะชาวบ้านอย่างเราเราไม่คิดอ่ะ มันไม่มีคนติดแล้วอ่ะ เอ๊ะเรามาดูวิธีคิดของรัฐบาลกันดีกว่ารัฐบาลคิดยังไง เรามาดูก่อนว่าโคโรนาเนี่ยมัน โคโรนาเนี่ยมันเป็นตระกูลใหญ่เลยมันมีโควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นน้องเล็ก ก่อนหน้านั้นมันมีอะไรมีซาร์มีเมอร์ มีอีโบลานี่มันคือตระกูลเดียวกัน เราเคยผ่านซาเมอร์อีโบลามาละ ซาเมอร์อีโบลาเนี่ย เหตุทำไมถึงเขาไม่ถึงไม่ล็อกดาวน์ล่ะคน ช่วงมีการแพร่ระบาดทำเขาเขาถึงไม่ล็อกดาวน์เหตุผลที่ไม่ไม่ได้ล็อกดาวน์เพราะว่าเชื้อสามตัวแรกเนี่ย มันต้องแสดงอาการก่อนคนที่ติดจะแสดงอาการหนักมากเลยปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวแทบลุกไปไหนไม่ได้ ก็แสดงอาการเฮ้ยติดเชื้อแล้วเนี่ยเราก็เข้ารักษาละเราจะไม่อยู่ใกล้กันละ มันไม่เหมือนกับโควิด สิบเก้า ที่ ติดเชื้อแล้วไม่แสดงอาการ มีหนำซ้ำ ยังไม่แสดงอาการไม่พอยังแพร่เชื้อได้อีกเนี่ย มันอันตรายมากเลย รัฐบาลเนี่ย เขาก็มีความกังวลว่า เราอะ กลัวว่าคนในประเทศไทยเราเนี่ย ผมว่าเป็นแสนนะที่ติดเชื้อโควิดแต่ไม่แสดงอาการ แล้วก็มีความเชื่อว่าตัวเองไม่ติดเพราะไม่ได้มีการตรวจทุกคน รัฐบาลก็เล็งเห็นว่า กระทรวงสาธารณสุขด้วยนะครับบุคลากรทางการแพทย์นะที่แบบเยี่ยมมากๆเลย เขาก็เล็งเห็นว่า คนที่ติดเชื้อและไม่แสดงอาการมีเยอะมากเลย ถ้าเกิดเราคลายล็อกดาวน์เราใช้ชีวิตปกติเคลื่อนย้ายคนได้เหมือนเดิมเลยเปิด ประเทศอะไรพวกนี้ คนที่ไม่ติดเชื้อคนที่ติดเชื้อแล้วไม่แสดงอาการเนี่ยก็จะย้ายที่อยู่ แล้วไปติดต่อกับคนที่ ไม่ได้ติดเชื้อแต่พอติดเชื้อแล้วจะแสดงอาการ จะป่วยอย่างเงี้ยเขาก็กังวลอย่างเงี้ยอย่างเราไปติดต่อเราคลายล็อกดาวน์เสร็จเราก็ย้ายที่อยู่เลยเราไปหาเพื่อนๆเราไปเยี่ยมญาติต่างจังหวัดเราไปทำงานที่อื่นๆที่ไกลๆเราเป็นคนนำเชื้อไปละ เราก็ไม่รู้ว่าเรามีเชื้อในตัวเราก็เอาไป อีกที่หนึ่ง ที่ทุกคนแถวนั้นอ่ะมันอยู่สงบละ คนติดก็ติดคนไม่ติดก็ไม่ติดมันอยู่สงบละเพราะว่าคนไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหน แต่พอเรานำเชื้อไปหรือไม่เขาอะนำเชื้อมา พอติดปั๊บ คนที่มีอาการมันก็จะ เกิดการระบาดรอบที่สองเหมือนจีนเหมือนญี่ปุ่น รัฐบาลคงกลัวแบบนี้แหละเพราะเราได้ประสบการณ์จากต่างประเทศแล้วนี่ ถ้าต่างประเทศเปิดล็อกดาวน์เสร็จแล้วมันไม่มีคนติดอย่างเงี้ย แล้วประเทศไทยไม่เปิดเนี่ยนี่น่าตำหนิ เขาก็กังวลนะครับว่า รอบสองนี่มันจะหนักนะอย่าห่วงแต่เศรษฐกิจนะอย่าห่วงแต่เงินในกระเป๋าตังค์นะ ถ้าติดรอบสองมันคุมไม่อยู่อะ เงินในกระเป๋าตังค์ก็ไม่มีคนก็ติดโควิด ทั่วประเทศ คิดถึง America First ประธานาประธานาธิบดีทรัมป์ บอกทุกอย่าง America First อันนี้ได้ First อันดับหนึ่งละขึ้นเป็นอันดับหนึ่งติดเชื้อโควิดแล้วก็เสียชีวิตเป็นอันดับหนึ่งละ ประธานาธิบดีอเมริกานะ โทษว่าเป็นเพราะจีนที่ ปกปิดข้อมูลทำให้อเมริกาเนี่ยมีคนติด เยอะมากไม่สามารถควบคุมได้ แต่แต่ทำไมประเทศไทยอ่ะ ประเทศจีนอ่ะประเทศอื่นๆน่ะ ถึงไม่เป็นเหมือนอเมริกาล่ะ เราประสบปัญหาเดียวกัน เราแก้ปัญหาไม่เหมือนกัน อเมริกาไทยประสบปัญหาเดียวกันไทย เป็นประเทศแรกที่ ผู้ติดเชื้อจากอู่ฮั่น เข้ามา ผู้ติดเชื้อ เป็นประเทศแรกนอกเป็น พบรายแรกนอกประเทศจีนที่ติดเชื้อ ไวรัสโคโรนา ไทยเป็นประเทศแรกเมื่อก่อนไทยเป็นอันดับสองอันดับสามรองจากจีนใช่ไหมฮะตอนนี้ไทยหายแล้วทิ้งท้ายแล้วอเมริกา กระโดดมาจากนอกห้องเลย มาจากไหนก็ไม่รู้ขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งเลยสอบได้ที่หนึ่งเลยไทยเนี่ยทิ้งท้ายหายไปละ มันไม่ได้อยู่ที่ว่าจีนปกปิดข้อมูลหรือเปล่ามันอยู่ที่ว่าผู้นำประเทศเห็นแก่ประชาชนหรือเปล่า ถ้าไม่เห็นแก่ประชาชน เห็นแก่เจ้าสัวเห็นแก่นักลงทุนนักธุรกิจ เห็นแต่เงินในกระเป๋าของตัวเองเนี่ย ก็จะเป็นแบบอเมริกา ประเทศไทยแก้ปัญหาได้ดีนะครับ เศรษฐกิจจะดีได้ ถ้าเราไม่ติดโควิดกันถ้าประเทศ ไม่มีคนติด ไวรัสโควิดถ้ามีคนติดเศรษฐกิจเราลงแน่นอน ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ ว่า ไวรัสโควิดเนี่ย จะจะอยู่กับเราไป อีกนาน ห้าร้อยวัน ข้อมูลการ ผลิตวัคซีนเนี่ย ประมาณห้าร้อยวันปีกว่า ตอนนี้หลายๆประเทศก็เริ่มผลิตวัคซีนกันละ แต่ไม่สำเร็จ การทำวัคซีนเนี่ยสำเร็จได้ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทดลองครั้งหนึ่งเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มัน ถ้ามันผลิตง่ายๆจริงมันคงมีมานานแล้วเนี่ยโควิดมีตั้งแต่ ท้ายๆปีของปีหกสองตอนนี้ปีหกสามเดือน เมษาพฤษภา ครึ่งปีละก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะ ผลิตสำเร็จมีแต่ทดลองแล้วเดี๋ยวหน้าผลเป็นที่น่าพอใจทดลองในสัตว์ละ ทดลองในสัตว์ยังไม่ได้ครึ่งทางเลยนะต้องมาทดลองในคนอีกนะ ถ้ามันผิดพลาดยังไงเนี่ยมันรุนแรงกว่าอีกมันรุนแรงกว่าเชื้อ ติดเชื้อตามธรรมชาติเองนะถ้าวัคซีนมันไม่ได้ผลนะ ก็ เพื่อนๆที่ร้อนใจ เดือดเป็นเดือดเป็นร้อนเนี่ยก็ ระบายใน Facebook ได้นะครับใช้ถ้อยคำที่สุภาพ พลังความดีของทุกคนเนี่ย จะช่วยให้ประเทศฟันฝ่าไปได้ ถ้าเราบ่น ด่า รัฐบาล เราควรมีแนวทางแก้ไขให้รัฐบาลด้วย ไม่ใช่ด่าว่ารัฐบาลไม่ดี จริงๆก็พูดคำรุนแรงนะครับ แต่ผมก็ไม่อยากจะให้แบบ ช่องของเรามีคำพูดที่แบบรุนแรง คำพูดที่ไม่ดีออกไปอ่ะ เราด่ารัฐบาลเราว่ารัฐบาลเราตำหนิรัฐบาลอ่ะ ก็ อยากให้ใส่คำชี้แนะ แนะแนวแนวทางว่าเอ้ย ที่คุณทำมันไม่ดีเนี่ยคุณควรทำยังไงเข้าไป ด้วยจะดีกว่า เพราะว่าเพื่อนๆเราจะได้ประโยชน์ด้วย เราจะไม่ได้อ่านคำด่าอย่างเดียวนะรัฐบาลไม่เห็นเราหรอกมันไม่มาดู เราหรอกว่าเราโพสต์ด่าอะไรบ้างครับ มาแต่มันจะเป็นพลังพลังนี้ผมว่าพลังความดีหรือว่าพลังความไม่ดี ถ้าเป็นพลังความดีมันก็จะช่วยดันคนทั้งประเทศให้ไปในทางที่ดี แต่ถ้าเรามีแต่พลังไม่ดีด่าทอกัน พลังไม่ดีมันก็จะฉุดให้ประเทศเนี่ยไปช้าหรือคนในประเทศเดือดร้อนกันมากขึ้น มันโยงเข้าหลักพุทธศาสนานะครับ คนจิตใจดีอย่างกับ พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเราอยู่ใกล้ๆท่านเนี่ย มันเย็นสบายนะเรามีเรื่องร้อนไปอ่ะพอไปเข้าวัดที่แบบเป็นวัดป่าวัดที่มีพระปฏิบัติ มันเย็นสงบใจมันลงเลยใจมันเย็นสบาย แต่ถ้าเราไปไหนที่ไหนที่มันแบบมีแต่เรื่องร้อนๆเราร้อนๆอยู่แล้วแล้วเราก็ไปแบบ ที่ที่มันมีแต่ความวุ่นวายอย่างเงี้ยอยู่ในตลาดสด ในตลาดอย่างเงี้ยที่แบบ มีขาย ของไอ้พวกของแปลกๆอย่างเงี้ยเราเคยเห็นในประเทศต่างประเทศนะที่มันขายของแปลกๆมีงูมีอะไรเนี่ยแล้วเชือดกันฆ่ากันเห็นแล้วก็รู้สึกหดหู่ จิตใจมันหดหู่มันไม่ได้เหมือนเราไปเดินที่ตลาดดอกไม้อย่างเงี้ย ก็ทนกว่าจะมีวัคซีนนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆไว้แค่นี้นะครับ อดทน เอาอีกอีกหน่อยอีกนานอยู่อีกเป็นปีนั่นแหละกว่าจะมีวัคซีนนะ ก็ฝากย้ำด้วยว่า โรคติดต่อจะไม่ติดต่อถ้าคนไม่ติดต่อ มติหมู่รัฐบาล บอกว่าให้เราอยู่กับที่ให้มากที่สุด ก็ เชื่อฟังรัฐบาลนะครับตอนนี้รัฐบาลคลายล็อกแล้วแล้วก็ไปเจอเพื่อนๆได้แต่ก็ฝากอย่าลืม ผ้าปิดจมูกนะครับ ก็เว้นระยะห่างด้วยครับสวัสดีครับ